เห็นไหมคะเพื่อนๆ บ่อปลายายเนตรค่ะ ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะ เอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะ เอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ต้นไม้ปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ อะโวคาโดก็มี สตอก็ปลูกไว้เยอะอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไผ่นะคะ ต้นกล้วยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเนาะค่ะต้นกล้วย แต่ ขอบคุณที่เข้ามารับไม้ไว้หลายอย่างนะคะ มะม่วงลำไยก็มีนะคะ แล้วก็สตอ นะคะ หวานหลังละไม้ที่เอามาปลูกนะคะ ส่วนมากจะปลูกมะม่วงนะคะ มะม่วงเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ ข้าวก็ให้ชมแล้ว อันนี้ก็คือ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ผลไผ่นะคะ ต้นกล้วยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเนาะค่ะต้นกล้วย แต่เห็นไหมคะเพื่อนๆ บ่อปลายายเนตรค่ะ ไผ่นะคะ ต้นกล้วยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเนาะค่ะต้นกล้วย แต่ นี่แหละค่ะรอบๆบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ที่ปลูกเป็นสวนนะคะ เป็นสวน นี่ก็เป็นต้นไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะ เอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ต้นไม้ปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ อะโวคาโดก็มี สตอก็ปลูกไว้เยอะอยู่แต่เดี๋ยวนี้ ยายเนตรเอา บรรยากาศรอบๆบ่อปลามาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่รอบๆบ่อปลาที่ยายเนตรปลูกผลไม้เหลือ 2-3 ต้น ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดก็ให้ชมแล้วค่ะกิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่ ผลไม้อื่นๆไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะ เอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่แหละค่ะรอบๆบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ที่ปลูกเป็นสวนนะคะ เป็นสวน นี่ก็เป็นต้นขอบคุณที่เข้ามารับต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบ่อปลา นี่เหลือ 2-3 ต้น ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดก็ให้ชมแล้วค่ะนี่เหลือ 2-3 ต้น ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดก็ให้ชมแล้วผลไม้ที่เอามาปลูกนะคะ ส่วนมากจะปลูกมะม่วงนะคะมะม่วงเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆบ่อปลายายเนตรค่ะ ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะเอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะผลไม้ที่เอามาปลูกนะคะ ส่วนมากจะปลูกมะม่วงนะคะมะม่วงเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่เหลือ 2-3 ต้น ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดก็ให้ชมแล้วค่ะ ต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบ่อปลา นี่เหลือ 2-3 ต้น ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดก็ให้ชมแล้วค่ะ นี่แหละค่ะรอบๆบ่อปลาของยายเนตรนะคะที่ปลูกเป็นสวนนะคะเป็นสวน นี่ก็เป็นต้นเห็นไหมคะเพื่อนๆบ่อปลายายเนตรค่ะ ก็รอบ10 กว่าปีแล้วมั้งนะคะไม่เคยเจอ น้ำเยอะเลยนะคะเพิ่งจะข้าวก็ให้ชมแล้วอันนี้ก็คือ ต้นไม้นะคะต้นไม้ที่ผล นี่แหละค่ะรอบๆบ่อปลาของยายเนตรนะคะที่ปลูกเป็นสวนนะคะเป็นสวน นี่ก็เป็นต้นไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ น้ำเยอะนะคะเอาน้ำ มาให้เพื่อนๆชมนะคะข้าวก็ให้ชมแล้วอันนี้ก็คือ ต้นไม้นะคะต้นไม้ที่ผล ต้นไม้ปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ อะโวคาโดก็มีสตอก็ปลูกไว้เยอะอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม้ไว้หลายอย่างนะคะ มะม่วงลำไยก็มีนะคะแล้วก็สตอ นะคะ ฟ้าหลักมีปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ ที่น้ำเยอะนะคะเพื่อน นี่นะคะรอบๆบ่อปลานะคะของกิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
เห็นไหมคะเพื่อนๆบ่อปลายายเนตรค่ะ ผลไม้ที่เอามาปลูกนะคะ ส่วนมากจะปลูกมะม่วงนะคะ มะม่วงเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ ยายเนตรเอา บรรยากาศรอบๆบ่อปลามาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่รอบๆบ่อปลาที่ยายเนตรปลูกผลไม้ก็ให้ชมแล้ว อันนี้ก็คือ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ผลของกิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
ก็รอบ10 กว่าปีแล้วมั้งนะคะ ไม่เคยเจอ น้ำเยอะเลยนะคะ เพิ่งจะต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบ่อปลา ต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบ่อปลา ของกิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
ต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบ่อปลา ขอบคุณที่เข้ามารับ ก็รอบ10 กว่าปีแล้วมั้งนะคะ ไม่เคยเจอ น้ำเยอะเลยนะคะ เพิ่งจะเห็นไหมคะเพื่อนๆบ่อปลายายเนตรค่ะ ยายเนตรเอา บรรยากาศรอบๆบ่อปลามาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่รอบๆบ่อปลาที่ยายเนตรปลูกผล ยายเนตรเอา บรรยากาศรอบๆบ่อปลามาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่รอบๆบ่อปลาที่ยายเนตรปลูกผลขอบคุณที่เข้ามารับเห็นไหมคะเพื่อนๆบ่อปลายายเนตรค่ะ ของกิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
ไผ่นะคะ ต้นกล้วยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะคะต้นกล้วย แต่กิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
กิมจู อะโวคาโดนะคะ มีต้นไผ่ ต้นไผ่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่
ผลไม้อื่นๆ
นี่แหละค่ะรอบๆบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ที่ปลูกเป็นสวนนะคะ เป็นสวน นี่ก็เป็นต้นไผ่ ขอบคุณที่เข้ามารับไม้ไว้หลายอย่างนะคะ มะม่วงลำไยก็มีนะคะ แล้วก็สตอ นะคะ หวานหลักต้นมะม่วงของยายเนตรนะคะ บ่อปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ